ติดตามได้ในเสกพาแซบเพราะว่าผมไปได้ลั่นวาจาไว้แล้วกับปู่ที่ผมอยู่ด้วย
เสกพาแซบ
ว่าผมจะเลิกทำเกี่ยวกับแนวทางที่ให้ตัวเลขโดยตรง
อืม
แต่ว่าผมเองผมตั้งใจไว้แล้วว่า
จะแทรกให้
ผมจะไปแทรกให้ก่อนวันหวยออกสามวัน
อืม
อ่าจะกี่ตัวจะกี่ตัวก็แล้วแต่คงไม่หลายตัว
ค่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนที่บางงวดผมก็ทำแค่สามสี่คลิปแค่นั้น
อืม
อ่าแต่ถ้าไปเปิดดูได้ถ้าไม่เชื่อ
จ้ะ
งวดก่อนที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดอ่ะผมลงแค่สี่คลิป
อืม
ถูกคลิปที่สี่งวดที่ผ่านมาลงไปสามคลิป
ค่ะ
ถูกคลิปที่สาม
ค่ะ ค่ะ อันนี้งวดวันที่
อ่า
สอง เนาะค่ะเนาะ
ใช่อันนี้งวดวันที่
ไม่ได้เขียนวันที่
สองพฤษภา
สอง
อ่า ให้พี่เขียนวันที่ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี ถามว่างวดไหนเนาะ
งวดวันที่ไหน <laughs> เอามาลงเนี่ย
ใช่งวดไหนเนาะ
อืม แต่ไอ้หวยชุดนี้ก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าที่ที่นี่บอกเมื่อคืนนะครับ
เจ้าที่บอก
ใช่ครับ
อ๋อ
สองเดือนห้า
จ้ะ
สอง
หกหก
หกหก
งวดที่แล้วเนี่ย ผมมาแล้วแหละงวดที่แล้วมาหาปู่ที่นี่
อืม
ปู่เขียนหนึ่งเจ็ดผมดูปู่เขียนเต็มๆเลยหนึ่งเจ็ดเขียนใส่พื้นดินให้อ่าผมก็อยู่ปู่เป็นคนมาเขียนให้เลย
อืม ค่ะ
แต่ผมก็ไม่ได้ลงนะผมไม่ได้ลงในช่อง
เออ ค่ะ
เพราะว่ามันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่ผมที่ไม่ลงเมื่อกี้ปู่ก็ให้ผมถ่ายลง
แต่ไม่ถ่าย
ปู่เป็นคนบอกให้ผมถ่าย ตั้งแต่เช้าว่าให้ผมเป็นคนถ่าย แล้วให้ลง YouTube แต่ผมไม่ถ่าย เพราะว่าผมได้ลั่นวาจาไปแล้วเออ
มันเกิด อ๋อ ลั่นวาจาไปแล้ว
ว่าผมจะไม่ถ่ายให้เกี่ยวกับตัวเลข
เกี่ยวกับ แนวทาง
แนวทางโดยตรงอ่าผมก็ผมก็เลยไม่ถ่ายอย่างที่เห็นนะไม่เห็นผมถ่ายเออ
อืม ค่ะ แอดก็ยังสงสัยก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ถ่าย
เนี่ยครับ ทาง
อะไรประมาณนี้
ช่องเอ่อพี่เขายังถามผมอยู่ว่าทำไมผมไม่ถ่าย
ขออนุญาตยืน
ผมบอกว่าผมได้พูดไว้แล้ว ผมก็เลยจะไม่ถ่าย
อ๋ออันนี้ก็คือ
เออ อืม
มาพูดให้ฟังทีหลังเนาะ
ใช่ใช่ใช่
พูด ณ ตอนนั้นไม่ได้นะคะเสร็จพิธีแล้วค่อยพูดนะคะ
อ่า ใช่ผม ผมก็ได้ช่วยปู่ไปบ้างนะเวลาแกจะทำอะไรอย่างนี้ได้ช่วยกัน
อ๋อ จ้ะ มีที่มา
เอาลองเอาไปเสี่ยงดวงดูครับ
ค่ะแนวทาง
ถูกไม่ถูกไม่ว่ากัน แล้วแต่คนชอบ
แนวทางของ เอ่อ คุณพี่เนาะ ช่องอะไรนะ?
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเสกพาแซบ
เสกพาแซบ
เสกพาแซ่บนะ
เพราะว่า
บุญในการสร้างศาลา
บุญวาสนาใคร
ปฏิบัติธรรม
บางทีบางคนเห็นแต่ไม่ซื้อก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
เออ บางคนบุญวาสนาไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนเขียนให้ก็ยังไม่ซื้อก็มี
ค่ะ
อืม สามตัว ห้าศูนย์ห้า กับ หกสาม
แต่ว่าจะถูกไม่ถูกไม่ไม่ต้องว่ากันนะ <laughs> แค่เป็นแนวทาง
ค่ะก็ ให้เป็น
เป็นแนวทาง
เฉยๆ
แนวทาง
เออ
ค่ะ
ค่ะผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ
ถูกใจก็แคปไว้นะคะ
ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่า มีช่องยูทูบด้วยเนาะ
มีครับมี
ใส่เสื้อยูทูบนะคะท่านผู้ชม
อ๋อไอเนี่ยคือไม่เกี่ยวไอ้นี่เป็นช่องของทำเกี่ยวกับมวยไทยครับ
อ๋อ มวยไทย
มีสองช่อง
อ๋อ มี สอง ช่อง อืม ชื่อช่องอะไรบ้างคะ?
อันนี้เป็นมวยไทยในสายเลือดครับ
อืม
แล้วก็
อีกช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งแต่ก่อนเป็นเสกนำโชค
เสกนำโชค
เสกนำโชคผมให้ทำเกี่ยวกับเรื่องหวยโดยตรงตอนแรกอะ
อ๋อ ให้แนวทางเนาะ
ใช่เป็นให้แนวทางเกี่ยวกับตัวเลขที่จะให้ไปซื้อลอตเตอรี่กัน แล้วทีนี้ก่อนที่จะมาทำช่อง
อืม
ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นก็คือไปอยู่กับพราหมณ์ที่เกี่ยวกับเหมือนปู่นี่แหละ เหมือนปู่อนุชิตเนี่ยเออแต่ว่าจะคนละแนวทางกัน
อืม ค่ะ
ถามว่าตัวเลขเนี่ยมันเยอะมาก แล้วทีนี้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปีใหม่มั้งมันจะถูกติดต่อกันอยู่ห้างวด แล้วผมเป็นคนไม่ซื้อหวย ผมก็เลยว่าในต่อเมื่อผมไม่ซื้อแล้ว ผมก็เลยว่าเอาผมมาทำช่องเลยว่า ให้หวย ให้ให้เกี่ยวกับตัวเลขกันนะเออให้แนวทางเกี่ยวกับตัวเลข
ค่ะ ให้แนวทาง จ้ะ
ว่าเผื่อใครจะชอบแล้วเอาไปเสี่ยงดวงกัน
จ้ะ
แล้วทีนี้รู้สึกว่าจะด้วยการที่เราทำใหม่ใช่ไหมเราก็จะคิดด้วยตัวเองว่าได้มาบางทีผมเป็นคนไปตัดออกเองไง
ค่ะ
มันจะถูกก็จริงแต่ว่าผมไปตัดออกเอง ผมไม่ลงหมดไงมันก็เลยรู้สึกว่าจะไม่เข้าอยู่สองงวดมั้ง
อ๋อ อืม
แล้วทีนี้ผมก็เลยพูดว่าถ้างวดนี้ผมลงไม่เข้า ผมจะเลิกทำงวด
จะเลิกทำช่อง
ใช่ครับจะจะไม่ให้เกี่ยวกับ
แนวทาง
แนวทางแล้ว แล้วผมลงไปสี่คลิปมั้งงวดนั้นน่ะ มันมาคลิปที่สี่คือผมไม่มีเวลาที่จะทำไงผมผมก็จะไปตามไปกับพราหมณ์ไปกับ ไปทุกที่อ่า
อืม
ผมเป็นพาพราหมณ์ไปโน่นไปโน่นจะได้ตัวเลขมาเยอะมาก แต่ผมไม่ได้เอาตัวเลขที่ได้มามาลงหมดเลย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเกี่ยวกับการทำงานในช่องนะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเอาปู่เอาปู่ต่างๆอ่ะที่ที่ถ้าคน
ค่ะ
ที่เดินสายด้วย
เชื่อใช่ที่ที่เชื่อเรื่องอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างพวกพี่ก็จะเข้าใจว่า
ใช่
คือยังไงบางบางปู่เขาจะไม่ให้ถ่ายลง
อืม
แล้วบางที่ก็ลงได้เราก็ทำงานลำบาก
ค่ะ
ผมบอกว่าถ้างวดนี้ผมให้ไม่เข้า ผมจะไม่ไม่ทำแล้ว ไม่ให้เกี่ยวกับแนวทางนี้
อืม อืม
แล้วทีนี้
อ้าว งวดนี้ให้แนวทางตัวไหนบ้างเนาะค่ะ งวดนี้
งวดงวดที่ผมพูดครั้งแรกนะมันถูกงวดที่มันออกอะไรล่ะเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหม
เก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ
ในช่องอ่ะผมถ้าไม่เชื่อก็ไปเปิดดูได้
สาม อืม
ผมให้หกศูนย์เจ็ดงวดนั้นผมลงแค่สี่คลิป
อืม อืม
ผมให้หกศูนย์เจ็ดไว้
เข้า สาม ตัวเลย
ใช่ครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือข้างล่าง ปู่เขาให้หกหกมันออกเก้าเก้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่ผมไม่ลงไป
ก็กลับหัว
กลับหัวกลับหาง
บางคนสามตัวนะเขาก็ซื้อถูกนะเขาเอาหกเป็นเก้าเขาเป็นเก้าศูนย์เจ็ดเขาก็ถูกกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้ที่ให้หกหกหกอ่ะผมไม่เอาลง
อืม
ผมเป็นคนที่ชอบไปตัดอะไรออกอย่างนี้นะ
เอ่อ ตัดตัวที่ถูกออก <chuckles> แล้วงวดนี้ล่ะคะ?
เออ ใช่ใช่ แล้วงวดที่ผ่านมา ผมลงไปสามคลิป
อืม
มันมีหกเจ็ดหนึ่งคลิปที่สาม
อืม ก็เข้าอีก
นี่คือไม่ได้ไม่ได้พูดหลอกลวงไปเปิดดูได้ในช่องผม
ค่ะ จ้ะ
เออแล้วผมก็เลย งวดเนี้ยงวดจะถึงเนี้ยผมไปเอ่ยปากกับปู่เองบอกปู่ปู่ฤาษีพราหมณ์ที่ผมอยู่ด้วย
อืม
ผมไปลั่นวาจาไว้ว่าผมจะไม่ทำช่องเกี่ยวกับให้เกี่ยวกับ
แนวทาง
แนวทางตัวเลขแล้วแล้วผมก็เลยเปลี่ยนช่องไป
ไปเป็นช่อง
เปลี่ยนจากเสกนำโชคไปเป็นเสกพาแซบ
อืม
ผมก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินอะไรทั่วไปลงให้บ้างแต่ว่าผมผมคิดไว้แล้วแหละว่าถ้าใครตามช่องผมผมจะให้ก่อนสามวันหวยออกเดี๋ยวผมจะลงให้
อืม อืม
แต่ผมจะลงตัวไหนในในตัวของผมเองผมจะยังไม่บอกสามวันก่อนหวยออกผมจะลงผมจะทำรายการอย่างนี้แหละในช่องผมแล้วก็ผมจะไปแทรกให้ผมจะแทรกให้ทุกงวด
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าพูดว่าได้หวยมายังเต็มไปหมดครับตอนนี้กับผม
ค่ะ
เลือก ต้องเลือก
เออเยอะมากคือเพราะว่าผมอยู่กับ
อาจารย์
ก็เหมือนปู่อย่างนี้แหละแต่ว่าแต่ไม่ใช่ปู่ที่นี่ปู่ที่นี่ผมเพิ่งมายังไม่นานไม่หลายวันแต่
จ้ะ
แล้วงวดนี้
ว่า เมื่อคืนเนี่ยที่เจ้าที่อยู่ตรงนี้ให้มาก็จะให้ เอฟ ซี ของ
ทางช่อง
ทางช่องของอะไรนะ
มณี channel ค่ะ
มณี channel กับ
อินดี้ channel
อินดี้ channel ไปเสี่ยงดวงกันดู
ค่ะ
นะครับ
โอ้ ตัวแดง ๆ เลยนะคะ
อ่า
แดง
แดงจึ่งคึ่ง
นี่คือเมื่อคืนผมนอนอยู่ใต้ร่มโพธิ์แล้ว
อ๋อ นอนอยู่ตรงนี้ใช่
ผม
ใต้ต้น
ไหมคะ?
ถอด
โพเลย
นอนอยู่เนี่ยผมนอนอยู่ที่นี่เพราะว่ามาช่วยงานปู่ในเมื่อวานนะครับ
ห้าศูนย์สามหกสาม อืม
อ่า
อันนี้คืออ่า
ห้าศูนย์สามกับหก
อ่า
คุณพี่ก็ให้แนวทาง
สามอ้อห้า
จะ
ห้าศูนย์ห้ากับหกสาม
ห้าศูนย์ห้า อ้าว พูดผิดเหรอ?
อันนี้
พูดผิดค่ะ
อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ของ
ช่องมณี channel
ช่องมณีกับ
อินดี้ค่ะ channel
อินดี้ ลองเอาไปเสี่ยงดู
ตามอ่า
จ้าฝาก
ใช่
ช่อง
ติดตามด้วยนะ
ถ้าใครจะ
น้องใหม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
น้องไฟน้องไม้ฝากน้องไม้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ให้ ให้ฝากช่องไว้กับช่อง
ใช่
อ่า มณี channel นะคะอ่ะ
ใช่ ผมจะลงให้ก่อนหวยออกสามวันมีแน่นอน
ค่ะ
จะตัวเลขตัวไหนไม่ยังไม่บอก
ค่ะ
มีอยู่แล้ว
จ้ะ เอาเลยค่ะ
ช่องผมใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าช่องผมก็เสกพาแซบครับเพราะว่าเปลี่ยนจากเสกนำโชคมาเป็นเสกพาแซบ
อืม
สามวันก่อนหวยออกมีแน่นอน
ค่ะก็
อืม
อ่าติดตาม
สายเดียวกันกับ เอาง่ายๆว่าปู่ฤาษีทางสกลนะที่ผมลงไปอ่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะคะแอดมินีมาวันนี้ก็เพิ่งเจอนะคะ
นะ
วันนี้เป็นคน
ใช่
เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้พูดคุยแล้วก็อ่าได้ให้แนวทางกับทางช่องของช่องมณี channel แล้วก็ทางอ่าช่องอินดี้ channel นะคะ
โอ้
ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามช่องของอ่าน้องใหม่ด้วยนะคะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็จะแทรก
ใคร
จะแทรกให้อยู่เนาะ
ลองไปติดตามดูครับ
ค่ะ
ผมผมพูดจริง
ค่ะ
เออผมนี่ก็มีคนถูกเยอะ
อืม
สองงวดมา
ค่ะ ขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ให้แนวทางในวันนี้
ขอ ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้แนวทาง
ครับผมครับสวัสดีครับ
เนาะค่ะเนาะ จ้ะขอให้โชคดีเด้อนะคะขอให้มี
ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ สาธ
อ่า เอฟซี
ุ
เยอะๆ แล้วก็คนติดตามเยอะๆนะคะ
ครับ ครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ